กาค่ะก็ได้สามสี่เบค่ะนะ
อืม ก็คือเข้าห้อง เป็นใบ ด่างใบอย่างคือเข้าห้อง
อืม
ในพื้นผักมีแล้วมันจะเป็นโรคมันมันก็คือเข้าเขาไปที่ที่งามมันจะเป็นใบเหลืองมันก็
ตลาดน้อยบ่คึกคักได้มื้อนี้นะมันลมหนาว <laughs> บ่ยังมีไผมา
มันหนาวมันหนาววันนี้
ยังอยู่ยังอยู่
วันนี้มันอากาศเย็นลง ไม่มีใครมาตลาดน้อยตะนงเลย อากาศ เย็นอากาศหนาว ปลาดุกก็เลยทุงเดียวเด้อ ไปสิมาเอาก็มาเอาเด้อ นี่ นี่เอาเฮ็ดบดนี่ไปแกงใส่ผักติวแน่ แกงใส่ผักติวนะดอกผักติวในเฮิรนนะคักเลย ส้มผักก็ยังบ่เป็น อ้อมพี่สังอันนี้นะ โอ้อ้อมเย็น อ้อมเย็นผู้ใดอ้อมแต่เช้าแท้คุณประโมทนะบ่ บ่ คุณยานหนาวไหมคะ
ไม่ได้หนาว
ไม่ได้หนาว ขนาดไม่มีคู่ยังไม่หนาวเลยนะ คุณยานนี่
นักสภา
หนาวไม่ได้
คุณยานหนาวไม่ได้ คุณนายานนี่อยู่คนเดียว
อะไรจะขนาดนี้ หนาวซื้อพอไหวได้รอบที่ได้เฮิร
อ้อมเย็นเอาเลยแม่ยาย เจ้ากินอยู่บ่
อันนั้นนะ
บ่กิน
เขาผ้านั้น
มัดที่
ผ้าข้อ
เก้า
โอ้เดี๋ยวนี้เราบ่กิน
มันเหมือนบางโลกมันทางตื่น
โอ้ได้เกียรติมาทางไหนเลย
เย็นมากอง ซื้อเย็นมากอง
ถุงละเท่าใดเนี่ย
ข้าวบ้าน ค่อยอ้อมให้กินไปซื้อนี่ค่อยซื้อร้อยนึงขายอ้อมขายก็ได้ร้อยนึง ค้าผักบ่ได้คิด
ข้าวพวกชูรสเด้
บอกค่อยเอ็ดไปวัดก็ค่อยสิเอ็ดนะ พอเอ็ดอาศัยไปวัดก็ผูค่อยมากินค่อยก็เลยเอ็ดให้กิน หรือหั่นละขายเอาที่
ที่เอาลูก ครอบครัวมักกิน เมียเมียก็มักแต่เก่า
นี่ก็มัก
เดี๋ยวนี้ครับบ่มักแล้ว
มีแต่เยอะยาลมยาดมยาหมอง ยาลมยาดมยาหมอง โอ้ยยายพ่อตื่นแต่เช้าแท้
ยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้า
โอ้ยมื้อนี้ยายพ่อได้ตูมพาเด้อมื้อนี้นะ
เจ็ดสิบห้าแปดสิบเก้าสิบ
มาเด้อผู้ใดยังหนาวนะขึ้นมาบ้านช้าเลย
เออขึ้นมาได้มา พบพ้อกับความหนาวมึงดูหล่อมานี่ก็นานแล้วนี่
มันยังไม่ได้หนาว
เอ้ยหากะสิมาหนาวนี่พอจริงๆเมื่อนี้ล่ะ
เอาจริงๆเลยงานนี้นะนี่นะ
โอเค
เลยแม่แต่บ้านห้าเด้อโทษที่ประกอบโทรมาป้าไปร่วมหนาวไหม
หนาวไหม
หนาวไหมบ้านไปร่วมนะไม่ได้หนาวลมเฉยๆอุ้ยบ้านพอนะทั้งหนาวทั้งลมหมดเลย หนาวอยู่บ่สุดใจ
อ้อมเย็นเด้อพี่น้อง
มันชื่อนะมันยังบ่หนาวป้าเพราะว่าเมื่อวานเพราะว่าหนาวขนาด
ก็จะกินอ้อมเย็นนะมาตลาดน้อยตะนงเด้อ
มันหนาวไปโทษที่เขาแดงนะ
ยายพ่อก็ได้ตูมผ้าห่มแล้วยายพ่อก็ได้มาพิงไผ่พี่ยาย
เอาไปกินเองบ่ เอ้ย หากระทะพวกเขากันยังวันนี้นะนี่ตื่นหัวบ่ลูกวันนี้ที่ค้านหนาว
วันนี้ยายญาติแล้วกินอ้อมเย็นใหญ่เด้อมื้อนี้นะ
ไอ้ยายพ่อมันจะเช้าเลย
จะลึกล้ามันหนาวอย่าพูดชื่อจะลึกหลายจำหนาวจะลุงได้
หรือยายพ่อ ไปใช่ไปซื้อโอ้ยมาละมันจังหนาว
โอ้ ย
หนาว ตายตายแล้วหนาวคือตายแล้ว
ไปแล้วหนาวเอาละอีกกับพี่เวทลูกเอ้ย
นั่นยายพ่อก็ได้ตูมผ้าห่มใส่
ตัว
เห็นว่าผ้าห่มนี่
หมวก เออนั่นนั่นเอาแบบนี้ล่ะยายพ่อเอ้ยพิงไผ่วันนี้
สายตัว
ไปวัด อีกับอีหนอมอีอีหยังอีหน่อย
มีน้อยมีน้อย
หน่อยผู้เบิ้งนะ
อืม
อีนั่นมาเงินล้านเลย ในเงินล้านเลยที่แล้วบัว
เออเงินล้านมันก็จะทางเลย
มีน่าจะจนเบิดแล้วเงินไปเลยเอามาแล้วจนเบิด
ได้หลายไปได้ล้านกว่าผู้บ่
ล้านนึงคือว่า
รักษาดิ ฮะ รักษา อ่า
อ่ายายพ่ออันลันละข้างละเด้อ ยายพ่อลันละข้างละเด้อ
เพิ่นบ่ได้ไปอันเพิ่นบ่ได้จังหันเพิ่นเนาะ
จ้า เพิ่นทินมือไหนจ๊ะ
โอ้
ฮะ